เชื่อหรือไม่ว่าอาชีพที่พลิกโลกอย่างการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์ เคยถูกมองเป็นเพียงงานจุกจิกที่ไม่น่าสนใจสำหรับผู้ชาย มาลองค้นหาคำตอบกันนะครับ ในสงครามโลก กองทัพจ้างผู้หญิงเป็นคอมพิวเตอร์มนุษย์ เพื่อคำนวณวิถีกระสุน ความละเอียดรอบคอบคือคุณสมบัติสำคัญ เมื่อคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ ENIAC ถือกำเนิด งานเขียนโปรแกรมถูกมองเป็นงานธุรการ ผู้หญิงกลุ่มแรกจึงได้รับมอบหมายให้เขียนโปรแกรม ENIAC ไม่มีคู่มือ ผู้หญิงกลุ่มนี้ต้องคิดค้นภาษาโปรแกรม และตรรกะพื้นฐานขึ้นมาเองทั้งหมด ผู้หญิงกลุ่มนี้คือสถาปนิกซอฟต์แวร์คนแรก ปี 1960 ผู้หญิงเป็นโปรแกรมเมอร์กว่าครึ่งในหลายองค์กร นี่สะท้อนว่านิยามงานตามเพศ เปลี่ยนตามค่านิยมสังคม ทุกแอปในสมาร์ทโฟนและ AI มีรากฐานจากความคิดของคนกลุ่มนี้ ทักษะแก้ปัญหาและการคิดเชิงตรรกะไม่จำกัดเพศ พลังของคนกลุ่มนี้ยังคงกำหนดทิศทางเทคโนโลยีปัจจุบัน ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ